ธรรมะ ทางเอก ที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อความหมดจดของดวงจิต เป็นไปเพื่อ ทำลาย ความทุกข์ใจ โทมนัส ความพิลี้พิไลในใจของเรา จนถึงมรรคผลนิพพาน ทางเอกนั่นคือสติปัฏฐานสี่ การตั้งสติ ไว้ที่กาย เวทนา ที่จิต ที่ธรรมะ ตรงนี้คือข้อหลัก พูดก็คือมีสติอยู่ในขันธ์ห้าเราเนี่ย รูปนามกายใจ การที่ตั้งสติอยู่ที่กาย บางคนก็ใช้ลมหายใจ นะเป็นตัวเป้าหมาย ลมหายใจก็คือกาย การมารู้ลมหายใจตัวเอง ก็คือตั้งสติไว้ที่กาย นะบางคนก็ตั้งสติที่การเคลื่อนไหวของร่างกาย อย่างเช่นรู้อิริยาบถต่างๆคู่เหยียด ดื่ม รับประทานอาหาร ทำการงานใดก็คือมีสติรู้ที่กาย บางคนก็รู้อิริยาบถใหญ่ๆตั้งสติอยู่ที่อิริยาบถว่าตัวเองตอนนี้กำลังยืนเดินนั่งนอน รู้ตัวตลอด เนี่ยบางคนก็ตั้งสติที่กายโดยกำหนดให้ร่างกายดูความเป็นจริง ให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นของปฏิกูล ไล่ค้นอวัยวะทุกชิ้นส่วนตั้งแต่ขนผม เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ให้พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเป็นของปฏิกูลอันนี้คือตั้งสติที่กายเช่นเดียวกัน นะบางคนก็ไปตั้งเป็นก้อนธาตุให้เห็นกายตามความเป็นจริงว่ากายนี้ก็สักแต่ว่าดินน้ำไฟลม เท่านั้นเอง นะบางคนก็ตั้งเป็นอสุภกรรมฐาน อสุภะคือซากศพที่ไม่สวยงาม แล้วแต่จริตคนที่สะเทือน ในรูปศพแบบไหน บางคนก็สะเทือนศพที่ตายใหม่ๆตอนมีลมหายใจก็เหมือนคนธรรมดา พอหมดลมหายใจไปร่างกายนี่ก็ดำคล้ำ นะเริ่มไม่สวยงามแล้ว อยู่ทิ้งไปนานๆก็เป็นสภาพศพที่เปลี่ยนแปลงไป เริ่มพองเพราะอวัยวะข้างในเริ่มเน่า นะแก๊สดันออกมาก็ดันอวัยวะลิ้นก็ดันออกมา ลูกตาก็ถลนออกมานะเป็นตัวขึ้นอืดขึ้นมาบางคนก็สลดสังเวช บางคนมาสลดตอนศพนั้นแตกแล้ว น้ำเลือดน้ำเหลืองที่ไหลออกมานะเหม็นคลุ้งไปหมดสะเทือนใจ บางคนมาสะเทือนใจตอนศพนี้เริ่มเน่า นะเริ่มแฉะเน่าแล้วบางทีก็เป็นอาหารแก่หมูสัตว์หนอนแมลงก็มาเจาะกิน สลดสะเทือนใจ บางคนก็มาสลดตอนที่เป็นซากกระดูก มีเศษเนื้อติดอยู่บ้างมีเอ็นติดอยู่ บางคนก็ไปสลดใจตอนเป็นเถ้ากระดูก กองกระดูกที่ไม่เหลืออะไรแล้วเป็นกระดูกป่นๆแล้วแต่คนเกิดความสลดสังเวช นี่เป็นทุกๆสิ่งที่เรากำหนดได้เกี่ยวกับเรื่องกายของเรา แล้วแต่จริตของแต่ละคนว่าสะเทือนณตรงไหน การเจริญสติปัฏฐาน นับเป็นไปได้ทั้งสมถะ และวิปัสสนา นะเริ่มต้นก็เป็นคือสมถะการไปรู้เฉยๆก่อนให้เป็นเป้าหมายของจิต นะตราบใดที่เรายังไม่เห็นความเกิดดับของร่างกายมันคือสมถะทั้งนั้น นะกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้รู้ลมหายใจเข้าออกรู้แต่ลม นั่นก็เป็นสมถะให้เกิดความตั้งมั่นขึ้นมา อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น แต่ประโยคสุดท้ายที่พระพุทธองค์ต้องการคือให้รู้ ว่ากายไม่ใช่เรา ให้จิตดวงนี้ คลายความยินดีความยินร้าย ละตัณหาคือความทะยานอยากละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ ถ้าเราดำเนินไปจนถึงที่สุด จนถึงเห็นความเป็นจริงละตัณหาอุปาทาน คือละความทะยานอยากในรูปกายนี้ละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายนี้คือถูกต้องทั้งสิ้น ทุกวันนี้คน นะอ่านธรรมะเยอะ วิตกวิจารณ์เยอะ ภาวนาไม่ถึง ออกไปสั่งสอนธรรมกันเป็นแค่หนอนหนังสืออ่านมาเยอะแล้วก็ไปทะเลาะกัน คนติดตามเยอะๆนะไม่ใช่เป็นเครื่องวัด บางทีก็รู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างนะเป็นทะเลาะกันคำศัพท์ บัญญัติต่างๆเนื้อความจริงๆ ถ้าเราภาวนาแล้วละวางได้คือถูกทุกข้อถูกทุกคน ไปวัดกันที่คอยปล่อยวางได้มากน้อยแค่ไหน นะบางทีก็ไปโจมตีกันสำนักนั้นปฏิบัติผิดสำนักนั้นปฏิบัติผิดนะเราเป็นผู้ปฏิบัติถูก ปฏิบัติได้ทั้งนั้นถ้าเราวางได้จริง นะพระพุทธเจ้าบัญญัติ สั่งสอนเพราะว่าเวไนยสัตว์ คนเหล่านี้ท่านเหล่านี้เนี่ยอุปนิสัยแตกต่างกัน ธรรมะที่สอนแต่ละหมวดแต่ละหมู่ก็แยกออกไปแล้วแต่นิสัยจริตไม่ใช่ว่าเจาะจงว่าวิธีนี้เหมาะกับทุกๆคน บางธรรมะบางหมวดก็เหมาะจากคนบางจริต ไม่ใช่เฉพาะทุกๆคน การที่ครูบาอาจารย์แต่ละสำนักโดยมากสอนตัวเองปฏิบัติแบบไหนก็จะสอนลูกศิษย์แบบนั้นซึ่งไม่ใช่ถูกจริตกับทุกๆคนในการที่เราปฏิบัติแล้วเกิดความเจริญก็คือธรรมกรรมฐานธรรมะนั้นถูกกับจริตเรา เราปฏิบัติแล้วเกิดสติคือความระลึก รู้ตัวได้เร็วเวลาเผลอ เกิดเข้าใจและปล่อยวางได้เร็วนั่นคือถูกจริตเรานะแต่บางครั้งการที่ฟังธรรมะปฏิบัติยังไม่ถึงนะฟังแล้วก็มีข้อขัดแย้งในใจกันแต่ละสำนักมากมายยิ่งทุกวันนี้สื่อโซเชียล นะจะว่าดีก็ดี จะว่าเป็นโทษก็เป็นโทษ สื่อธรรมะที่คนเข้าถึงง่าย แต่บางครั้งที่เผยแผ่กันไม่ใช่ความจริง นะการที่ คนติดตามกันมากๆก็ไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นเป็นคนที่พูดถูก นะกระแสโซเชียลในโลกปัจจุบัน อย่างเช่น ยุคหนึ่ง นะจะไปวัดเรตติ้งวัดคนฟังเยอะติดตามเยอะอันนั้น ตัดสินใจอะไรไม่ได้ อย่างเช่นในยุคพุทธกาล นะสัญชัยปริพาชก เป็นอาจารย์ของพระสารีบุตร ในยุคนั้นเป็นผู้ที่มีอาจารย์เป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะก่อนบวชก็เป็นลูกศิษย์ของสัญชัยปริพาชก วันหนึ่งพระสารีบุตร ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้านะจากพระอัสสชิ นะดวงตาเห็นธรรม กลับไปชวนพระโมคคัลลานะเพื่อนนะออกบวชตามพระพุทธเจ้านะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นความดวงตาเห็นธรรมแล้วนะนึกถึงพระอาจารย์ของตนคือสัญชัยปริพาชก นะก็ไปชักชวนไปบอกอาจารย์ให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรมะ เพื่อให้เกิดความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง เพราะเข้าใจว่าแนวทางของสัญชัยปริพาชกไม่ใช่สอนถูกต้อง นะสัญชัยได้ถามพระสารีบุตรว่า บนโลกใบนี้คนโง่หรือคนฉลาด ใครมีมากกว่ากัน นะพระสารีบุตรบอกมีแต่คนโง่มีมากกว่า นะสัญชัยปริพาชกเลยบอกท่านไปหาคนฉลาดเถอะเราจะสอนคนโง่ต่อไป คนโง่หมู่มากตามกันไปไม่ใช่ว่าสอนถูกต้อง ธรรมะในยุคปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน คนสอนผิดพลาดไม่ได้รู้จริงนะคนเขาฟังกันเยอะบางทีก็ฟังเอาสนุก ฟังเอาเป็นความเพลิดเพลินนะแล้วคนเอามาพูดธรรมะก็ไม่รู้จริง บางทีก็พูดด้วยความหยาบคายเป็นคำที่สมัยใหม่ที่คนรุ่นใหม่ๆก็ชอบฟัง หยาบหยาบคายๆกูกูมึงมึงนะฟังแล้วสะใจดีแต่ธรรมะที่เป็นธรรมะล้วนๆไม่ชอบฟังกัน นะเหมือนฟังความสนุกสักอย่างหนึ่งเป็นแค่แง่คิดแต่นั่นไม่ใช่เรื่องมรรคผลนิพพาน นะแล้วคนแยกแยะไม่ออกเพราะฉะนั้นในโลก แห่งสื่อทุกวันนี้คนตามกันมากมาย ก็เหมือนกับในยุคพุทธกาลเนี่ยคนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากัน คนโง่เขาแยกแยะไม่เป็นหรอกว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกเห็นคนหมู่มากก็เหมือนฝูงเป็ดฝูงวัวฝูงควาย เดินตามกันไปไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกัน นี่มันเป็นเหยื่อนะเป็นเหยื่อการตลาดทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการฝึกธรรมะนะเราเดินตามธรรมพระพุทธเจ้า ตามธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่นั่นดำเนินมาแล้วเห็นผลและสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาพูดอย่างนั้นก็โดนใจ อันนั้นไปเถียงกันเรื่องตำรา ยกตำรามาเป็นกองเป็นตั้ง เอามาเถียงกันบัญญัติศัพท์กันคนนั้นพูดผิดศัพท์นี้บัญญัติผิดมาเถียงกันเรื่องไร้สาระเสียเวลาชีวิตเราเดินธรรมะประพฤติปฏิบัติเราฟังธรรมะพระพุทธเจ้านี่มันตรงทางแล้วเดินทำให้ถึงมีทั้งสติสมาธิและปัญญา อันนี้เป็นหมวดแรกเรื่องหมวดของกาย สติปัฏฐานที่เป็นหมวดที่สองที่เรียกว่าเวทนา ให้มารู้เรื่องความสุขรู้เรื่องความทุกข์ ของกายของใจหรือความเฉยเฉย เราก็ตั้งจิตดูตอนนี้ใจเราเป็นยังไง ใจเรามีความสุขอยู่ หรือใจมันทุกข์ หรือใจเฉยเฉย กลับมาดูร่างกายเราร่างกายนี้เสวยอะไรอยู่ ตอนนี้กายสุขสบายตอนนี้กายเกิดทุกขเวทนาหรือกายนี้เฉยๆรู้เท่านั้นก็พอจนบทที่สุดประโยคสุดท้ายคือต้องการรู้ว่าเวทนาก็ไม่ใช่เราเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งตามธรรมชาติเท่านั้นเองไม่มีเจ้าของนะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ต้องการในการดูเวทนา การดูจิตก็เช่นเดียวกัน อย่างเช่นที่เรามาบริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธเนี่ย คือให้มารู้ใจตัวเอง เพราะว่าเวลาเราพุทโธ จิตคิดเราก็รู้ว่าจิตคิดอยู่จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตกำลังโกรธก็รู้ว่าจิตกำลังโกรธนะจิตกำลังอยู่ในความรักลุ่มหลงก็รู้ว่าจิตกำลังปรุงแต่งเรื่องความรักความกำหนัดรักใคร่ยินดีนะจิตเผลอไปไม่มีสติขณะเราบริกรรมพุทโธเราจะรู้สติหาขาดไปเป็นความคิดปรากฏขึ้นมาหลงลืมไปอยู่ในความหลงนะหรือจิตเรากำลังอยู่ในความเมตตา มีอยู่ในความกรุณานะเราก็รู้ตอนนี้ใจเราเป็นยังไงอยู่ในจิตที่เมตตาหรือเปล่าจิตที่เป็นสมาธิตั้งมั่นเราก็รู้ใจตัวเองที่มารู้เด่นขึ้นมานะจิตมีกิเลสเราก็รู้มันกำลังปรุงแต่งกิเลสกำลังทำงานก็คือมารู้ใจตัวเอง จนถึงที่สุดจะเข้าใจ จิตก็สักแต่ว่าจิตนะสติที่เราลึกถึงจิตก็สักแต่ว่าสติเราลึกถึงนะไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้นนะเป็นประโยชน์สุดท้ายคำสุดท้ายที่ต้องการ หรือแม้แต่หมวดธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ากายเวทนาจิตธรรมก็คือไม่ได้ความเกิดดับขึ้นทั้งสิ้นไม่มีใครที่เป็นเจ้าของที่แท้จริง บางคนก็เห็นขันธ์ห้าเกิดขึ้นมา เห็นรูปเกิดขึ้นมารูปนั่นก็ดับไป เวทนาความสุขความทุกข์เกิดขึ้นมาเดี๋ยวความสุขความทุกข์ก็ดับไป ความจำเราเดี๋ยวก็จำได้บ้างเดี๋ยวก็ลืมบ้างเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป สังขารความคิดนึกปรุงแต่งปรุงขึ้นมาก็ดับไป วิญญาณความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดเกิดดับดับแต่เท่านั้นเองไม่มีอะไรแต่คนไม่เข้าใจไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าจิตอาการของจิตก็เป็นตัวของเรานี่เป็นความหลงฝึกหัดทั้งหมดเพื่อปล่อยวางให้ได้ถ้าเป็นผู้ที่ละตัณหา ละอุปาทาน การประพฤติปฏิบัติกายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานคือให้เป็นผู้ที่มีความเพียรตั้งสติระลึกรู้อยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตหรือในธรรมะที่ปรากฏขึ้นมานะให้รู้นี่คือสติปัฏฐานมีความเพียรอย่างต่อเนื่องให้มีสติคือความระลึกสัพพัญญะคือความรู้สึกตัว นะที่สุดแล้วก็อยู่ในกรรมฐานนี้จนที่สุดนะเราเห็นความเป็นจริงจิตดวงนั้นเพิกเฉยเป็นอุเบกขาเข้าใจความเป็นจริงก็ละความยินดียินร้ายในทุกสิ่งสุขเกิดขึ้นมาก็ไม่ได้ยินดี นะทุกข์เกิดขึ้นมาก็ไม่ได้ยินร้ายเพราะเข้าใจความเป็นจริงจิตที่เข้าใจความเป็นจริงคือการเข้าใจและปล่อยวางละวางตัณหาอุปาทาน ละวางความทะยานอยากละวางความยึดมั่นถือมั่น นะเพราะฉะนั้นเราฟังธรรมะแล้วถ้าเรามีหลักเกณฑ์เราไม่ทะเลาะกันเรื่องธรรมะหรอก บางคนบางอาจารย์ก็สอน ดูกายนะดูกายละเอียดไปกายก็เป็นยิบยิบยับยับเราก็เคยฟังมา บางคนก็กายเป็นคลื่น มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ ขอให้เรารู้ว่ากายไม่ใช่เราก็พอ ไม่ใช่ทุกคนลูกศิษย์ที่ขาดสติปัญญา ฟังอาจารย์มาก็ต้องเห็นฟังเชื่อถ้ากายละเอียดต้องเป็นยิบยิบยับยับกายละเอียดต้องเป็นคลื่นอันนั้นมันเฉพาะคนที่จิตไปเข้าใจบางคนจะเห็นเป็นก้อนก็ได้ เห็นเป็นก้อนแข็งแข็ง มีสิ่งที่เหลวไหลอยู่ในร่างกายไหลไปเป็นน้ำนะลมที่เป่าเข้าเป่าออกก็เป็นความเคลื่อนไหวของลมในกายความอบอุ่นก็คือของไฟ จิตนั้นก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรทุกอย่างก็แค่สมมุติ ไม่ใช่ดินน้ำไฟลมแต่เป็นแค่สมมุติว่าดินน้ำไฟลมแล้วจิตก็ปล่อยวางไป คืออะไรก็ได้ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงพอครูบาอาจารย์บอกจิตละเอียดกายจะยิบยิบยับยับลูกศิษย์ก็คอยจะเฝ้าแล้วกายเมื่อไหร่จะยิบยับ นะหรือบางคนก็บอกกายละเอียดแล้วจะกลายเป็นคลื่น ลูกศิษย์ก็มาดูตัวเองเมื่อไหร่กายจะกลายเป็นคลื่น นะก็เลยหลงกันไปหมด โดยที่ว่าไปหลงโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เรื่องเชื่ออาจารย์แบบ 100% แล้วสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นสัจธรรมที่ทุกคนจะเข้าเห็นแบบนั้นนะการที่เราเห็นธรรมะเห็นแง่มุมใดก็ได้ถ้าเห็นแล้วจิตรู้แล้วเข้าใจแล้วปล่อยวางได้จริงคือถูกต้องทุกวิธีไม่ต้องไปเถียงกันวิธีไหนกรรมฐานไหนเราทำแล้วเกิดความสงบได้ถูกต้องทั้งนั้นเราท่องบริกรรมพุทโธ พุทโธได้เกิดความสงบสติเกิดขึ้นมาเห็นความคิดได้รวดเร็วจิตตั้งมั่นได้รวดเร็วก็ถูกสำหรับเรานะบางคนก็โจมตีคำว่าพุทโธ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเป็นอาจารย์ที่แต่งใหม่ภายหลังในพระไตรปิฎกไม่มีก็ปล่อยเข้าไปกลุ่มนี้เป็นกลุ่มท่องหนังสือเป็นหนอนแทะกระดาษนะเข้าใจที่ตัวเองอ่านเป็นคนที่มีความรู้แต่พวกนี้ไม่ได้ภาวนาสิ่งที่ตัวเองไม่เคยผ่านลูกตามาไม่เคยอ่านหนังสือมาปฏิเสธทุกอย่างนะเป็นสติปัญญาแค่นั้นคนที่เขาได้จริงเขาไม่เถียงกันหรอกเข้าใจว่ามันไปได้นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัดป่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวน นะแต่ละองค์แต่ละท่านท่านก็บริกรรมว่าพุทโธนะท่านมรณภาพไปกระดูกเป็นพระธาตุหมดมันจะผิดได้หรือ นะคนที่ไม่เคยก็อ้างอยู่แต่ในตำราเนี่ยกอดตำราไปตลอดชีวิตและภูมิใจว่าตัวเองเป็นผู้ที่รู้ธรรมะรู้พระไตรปิฎก นะไม่แตกต่างจากหนอนแทะกระดาษนะคนเขามีความรู้เขาเข้าใจพวกนี้ติดแค่ตำรา เป็นแค่ความจำของสมองไม่ใช่ความรู้เรื่องจิตคนที่เขารู้จริงเขาจะไม่เถียงกันหรอกนะเข้าใจว่ามันผิดตรงไหนมันเป็นจริตของแต่ละคนดำเนินไปได้เกิดสมาธิได้ก็ถูกมีสมาธิแล้วไปค้นคว้ากายค้นคว้าใจค้นคว้าอาการของจิตแล้วปล่อยวางได้ก็ถูกไม่ต้องทะเลาะกันเสียเวลานะการที่เราเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกก็เช่นเดียวกัน ถ้าดูลมแล้วเกิดความเบาสบายเราก็ดูลมใครชอบเดินจงกรมรู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวเราก็รู้ไปจนถึงที่สุดแล้วเราจะแยกออก เมื่อจิตเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นจิตผู้รู้เด่นดวงเป็นจิตที่สติบริบูรณ์โดยสติสัมปชัญญะอยู่ที่จิตด้วยความวางเฉยจิตรู้แค่รู้จิตลักษณะนี้เห็นกายแยกออกมาชัดเมื่อเราถอนออกมาแล้วเห็นกายแยกชัดกายเป็นก้อนก้อนหนึ่งนะจะเรียกว่าเราก็เรียกไม่ได้มาเรียกว่าเราขณะนั้นคือการปรุงแต่งของจิต เวทนาที่ปรากฏขึ้นมาก็สักแต่ว่าเกิดสักแต่ว่าดับจิตที่ดวงนี้ไม่เข้าใจก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นมีคน ความเป็นเจ้าของเข้าไปยึด กายเป็นเรากายเป็นของเราเวทนาก็เป็นของเราความคิดปรุงแต่งอาการจิตก็เป็นของเราแม้แต่จิตที่มันสภาวะรู้แค่รู้ก็เป็นจิตของเราอีกมันเป็นความปรุงแต่งด้วยอวิชชาความหลงทั้งสิ้นถ้าจิตเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ให้เข้าใจว่าเป็นพฤติกรรมเป็นอาการที่มันปรุงแต่งออกมาด้วยความหลงแล้วเข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นสิ่งที่ก่อภพก่อชาติอย่างสิ่งเหล่านี้จิตดวงนี้จะปล่อยวางเข้าใจว่ากายใจคือก้อนทุกข์กายใจมันเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้มีแต่เกิดแล้วก็ดับวุ่นวายการที่เข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นของสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เกิดความทุกข์คือต้นเหตุแห่งความทุกข์เห็นสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาจิตจะจางคายจากความยึดมั่นถือมั่นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำกรรมฐานใดแล้วทำแล้วรู้สึกว่าสติเกิดง่ายเวลาเผลอรู้ตัวได้รวดเร็วไม่ต้องลังเลเราดำเนินต่อไปจนจิตเกิดความตั้งมั่นเป็นสมาธิที่เด่นดวงจิตมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ด้วยความวางเฉยที่จิตไม่หลงไหลไปตามอารมณ์จิตตั้งมั่นนี้ถือว่าใช้ได้นำจิตที่มีสมาธินี้มาค้นคว้าต่อดูมุมไหนก็ได้ของร่างกายแง่มุมใดก็ได้อสุภะปฏิกูลก้อนธาตุอะไรก็ได้ให้จิตเกิดความเบื่อหน่ายว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สิ่งที่ดีงามจิตค่อยๆจางคายจากความยึดมั่นถือมั่นถือว่าถูกต้องทั้งสิ้นเราดำเนินวิธีแบบนี้นะทุกๆท่าน ทำด้วยความไม่ประมาททำด้วยความภาคความเพียรค่อยๆเกิดความตั้งมั่นจะมีความเจริญในทางธรรมทุกท่าน